สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ จากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับโปรโมชั่นสุดเร้านะครับ สุดเร้าเลยนะครับ บอกเลยจัดแค่ 20 คันเท่านั้นเองนะครับ ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงครับ วันนี้โปรโมชั่นดีๆครับ จัดทรงย้ายแหนบนะครับ จากราคาปกติ 5,000 วันนี้เราลดเหลือแค่ 3,500 แล้วนะคุณลูกค้านะ เอาใจคุณลูกค้าเลยนะ อย่างเช่นคันนี้นะครับ จบที่ 3,500 เป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับ ก้องล้อซิ่งชลบุรีนี่ขอบคุณลูกค้าจากบางพระนะฮะนี่ บางพระชลบุรีเรานี่เองครับก้องล้อซิ่งนะครับ เป็นไง ได้เลยนะ จัดทรงครับ เดิมทีเป็นรถตัวสูงนะครับ จัดทรงย้ายแหนบยาง 60 ก็จัดทรงได้นะครับ หน้า 1 หลัง 3 ครับสเต็ปนี้นะหน้า 1 หลัง 3 นะลูกค้าเดิมเราครับนะเปลี่ยนล้อไปคราวที่แล้ว ไม่ได้จัดทรง แต่วันนี้เข้ามาก็จัดโปรให้เหมือนเดิมครับ 3,500 เท่านั้นเองนะ ด้านหน้าเป็นสตัดปรับเกลียวนะฮะด้านหลังเป็นงาน CNC นะครับ ย้ายแหนบดัดแหนบนะนี่ งานกล่องรับประกัน 1 ปีเลยครับคุณลูกค้านะ รับประกันงาน 1 ปีเลย เป็นไงงาน CNC เลยฮะ ล้อกึ่งกลางซ้ายขวาเนี่ยเท่ากันเลยนะฮะนี่ล้อกึ่งกลางซ้ายขวาเท่ากันเลยครับ ตรงนี้ก็ด้านหน้าประมาณ 28.5 ครับนะ ด้านหลังก็ประมาณ28.6นะฮะ28.6นะฮะ ก็ต่างกันนิดนึงนะฮะก็หน้า 1 หลัง 3 ก็สเต็ปประมาณนี้ แต่หน้าละอาจจะเอียงๆนิดนึงนะก็จะประมาณนี้ครับทรงนะ จบ 3,500 เท่านั้นเองคุณลูกค้านะฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนะจัดทรงนะครับ 3,500 เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางที่ไหนมาก็ได้นะครับเดี๋ยวมาจัดทรงที่เราก็จัดโปรโมชั่นแค่20 คันเท่านั้นเองนะครับ20 คันเท่านั้นเองครับก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าเก่าจากศรีราชาบางพระเลยนะฮะ โอเคทุกคนเจอกันที่ร้านครับล้อใหม่ยางใหม่โปรโมชั่นสุดพิเศษแน่นอนครับส่วนลดสูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับพิกัดบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับวันนี้เรารีวิวที่สาขา3นะครับสาขา1ก็ยังเปิดเหมือนเดิมมาไม่ถูกก็มา1ก่อนนะเดี๋ยวพามาที่3นะโอเคทุกคนสวัสดีครับ